สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์แล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเจ็ดที่นั่งกันสำหรับใครที่เป็นสาวกรถ Honda CRV นะคะ มี สี่ คันมานำเสนอนะคะ วันนี้ถ้าใครสนใจอยู่มาชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าได้รถสวยๆนะคะ เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ น่าสนใจมากเป็นรถเหมาะมากๆกับครอบครัวใหญ่นะคะ ไปคันเดียวได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะสามเจ็ดที่นั่งนะคะ มาดูกันคันแรกกันนะคะ คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นตัว Honda CRV นะคะ จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ เป็น เอ็ม เอ็น ซี นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ใครที่ชอบรถสีดำนะคะ เก๋แนะนำเลยคันนี้สุดคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ได้เจ็ดที่นั่งนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ถ้าสนใจรายละเอียดของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยนะคะ มาดูด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ แล้วก็คันนี้ไฟตัดหมอกมีให้นะคะ ไฟหน้าไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ ก่อนรับรถนะ เราจะเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะทำสปาด้านนอกด้านในให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบๆนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆเลยนะคะ ส่วนกระจกรถทุกบานยังเป็นกระจกเดิมจากโรงงาน Honda นะคะ ถือว่าสุดคุ้มมากๆกับคันนี้นะคะ ใครที่หาเจ็ดที่นั่งอยู่สำหรับคนที่ชอบ CRV นะคะ เก๋แนะนำเลยสีดำหายากด้วยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมจาก Honda นะคะ ยางนะคะ เดี๋ยวเก๋เช็คให้อีกทีนึง แล้วก็ก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในให้รถจะสวยกว่านี้นะคะ นี่จะเป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีเลนวอชให้ด้วยนะคะ คันนี้ให้ได้เลนวอชมาด้วยนะคะ แล้วตัวรถนะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ฝั่งผู้โดยสาร เริ่มกันที่แผงข้างประตูนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าชุดลำโพงมีให้พร้อมเลยนะคะ ซอกเสาหน้าตรงนี้นะคะ เก๋ให้ดูหัวน็อตกัน หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีร่องรอยแกะเกาใดๆ ซีลยางก็เดิมๆนะคะ สำหรับคันนี้ก็ราคาสุดประหยัดเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูซอกเสาบีตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ แผ่นเพจต่างๆยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายๆเลยสำหรับ CRV คันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างขวางมากๆนะคะ จอได้มานะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ให้มา คอนโซลกลางกว้างขวางมากๆ สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้ววางของได้กว้างขวางมากๆเลยนะ ของสำหรับคอนโซลกลางนะคะ รถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เบาะด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ แล้วคอนโซลกลางตรงนี้มีที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็แอร์หลังมีให้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะกับ CRV คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะคันนี้ แล้วประตูด้านหลัง เป็นแบบเปิดไฟฟ้านะคะ เบาะพับได้นะคะเบาะสามารถพับได้ custom ได้เลยนะคะ จะวางข้าววางของหรือว่ามีผู้โดยสารก็สามารถทำได้นะคะ วางข้าววางของได้เยอะเช่นกันนะคะ CRV นะคะ เป็นรถยอดนิยมสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเช่นกันนะคะ ซีลยางต่างๆนะ นี่เลยให้ดูนะคะชัดๆ เดิมๆเลยนะคะ รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ว่าได้รถโครงสร้างเดิมนะคะ รถคันนี้ก็มีประวัติเช็คศูนย์ สามารถเช็คที่ศูนย์ Honda ได้เลยนะคะสำหรับ Honda CRV นะคะ คันนี้ CRV สองจุดสี่ อี นะคะ CRV สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นรุ่น เอ็ม เอ็น ซี นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ ออปชั่นเยอะนะคะคันนี้ ออปชั่นเยอะแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้สำหรับเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ Push Start มีให้นะคะคันนี้ Push Start มีให้แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ จอ touch screen มีให้พร้อม ระบบเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้มานะคะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่ รถสวยมากนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้น กับรถ Honda CRV นะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นั่นเองนะคะ ใครสนใจคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ทักหาเกด่วนได้นะคะ มาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Honda CRV เช่นกัน เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี ได้ เจ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนถ้วนนะคะ คันนี้ราคา แปดแแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นเจ็ดที่นั่งเช่นกันนะคะใครชอบสีบรอนซ์เงินนะคะ เก๋แนะนำเลยคันนี้นะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ด้านหน้าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ แล้วคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นขับสองนะ ได้เป็นขับสองใช้งานนะคะ ถ้าใครสนใจสีบรอนซ์เงินคันนี้ก็ยังว่างอยู่ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กระจกรถทุกบานยังเป็นกระจกเดิมจากโรงงาน Honda อยู่นะคะ แล้วตัวแม็กก็ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงาน Honda เช่นกันนะคะ สภาพตัวรถโดยรวมนะคะ ทุกอย่างยังเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เลนวอชมีให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านใน ด้านในกว้างขวางนะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะคะ คุมโทนสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าใครสนใจสีบรอนซ์เงินคันนี้ดูแลทำความสะอาดง่าย ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์แค่ หนึ่งแสนถ้วนเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้ก็ทักหาเก๋ได้มาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายๆเลย ด้านหลังลูกค้าก็สามารถพับเบาะได้นะคะ พับเบาะลงได้ สามารถวางข้าววางของได้เยอะเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ได้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ น่าสนใจนะคะ ใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ยังรอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่ แล้วที่นี่เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการมาดูรถตัวจริงได้นะคะ มาดูคันคันนี้ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ ด้านในฝั่งคนขับนะคะ Push Start มีให้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอ touchscreen มีให้นะคะ Air Auto มีให้คอนโซลกลางกว้างขวางมากๆ ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย ถ้าใครสนใจคันนี้กับ Honda CRV นะคะ สองจุดสี่ อี ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ รถสวยน่าใช้ทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน จะมีสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์อีกคันหนึ่ง คันนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี แอล นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ สองจุดสี่ อี แอล นะ สำหรับ Honda CRV นะคะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ เลขไมล์ไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่คันนี้ได้เป็นรุ่น อี แอล นะคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ได้ซันรูฟมา เป็นรุ่น อี แอล นะคะ จะได้ซันรูฟมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน แต่งลายไม้ แต่งลายไม้แบบให้อารมณ์แบบคลาสสิกมากนะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างขวาง นี่นะคะ จุดแตกต่าง คันนี้ได้เป็นรุ่น อี แอล นะ แต่คอนโซลกลางเขาจะมีแบบแต่งลายไม้มาหรูหรานิดนึงนะคะ เป็นตัวท็อปขึ้นมาอีกนะคะแล้วเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำรองรับสรีระได้ดีนะคะ ถ้าใครสนใจสำหรับคันนี้รุ่น อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะ ได้เป็นเจ็ดที่นั่งคุ้มๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวไหนนะคะ เอารถไปคันเดียวได้เลยสำหรับ Honda CRV นะคะ ราคาสุดพิเศษ แปดแสน นะคะ คันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เจ็ดที่นั่งไปใช้งานกันเลยนะคะ ได้ขับสี่ด้วยนะ คันนี้ได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันนะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วนี่เลย ได้เป็นลายไม้นะคะ push start มีให้นะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้แจ้งเกตได้เลยนะคะ กับรถ Honda CRV นะคะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำ สีเทาดำนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นตัว Honda นะคะ Honda CRV เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ เป็น เอ็ม เอ็น ซี นั่นเอง ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ แล้วได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้สีเทาดำ ใครชอบสีเทาดำนะคะ เกดแนะนำคันนี้เลยนะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน เท่านั้น ด้านในกว้างขวางเช่นกันนะคะ นี่เป็นรุ่น E นะคะ รุ่น E เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ลูกค้าสอบถามเกดได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add friend ได้นะคะ สามารถ add ไลน์มาคุยกับเกดได้เลย อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเดี๋ยวเกดส่งให้นะคะ ส่งรูปภาพเพิ่มเติมอยากมาชมรถตัวจริงเกดก็จะส่ง location ให้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์มี สาม สาขานะคะ แต่ว่ารถจะจอดอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะท่านไหนสนใจสอบถามเกดได้เลย แล้วคันนี้ก็ราคาสุดประหยัดมากๆ ราคาดีกว่าเพื่อนเลยนะ คันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งไปใช้งานกันนะคะสำหรับ Honda CRV นะคะ สองจุดสี่ อี คันนี้ ใครสนใจนะคะ มองหาสีเทาดำอยู่คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ ราคา แปดแส สนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ push start มีให้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen มีให้เช่นกันนะคะ เบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถือว่าได้รถราคาพิเศษมากๆนะคะ แล้วเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่น่าสนใจนะคะ Honda CRV นะคะ ทั้ง สี่ คันนี้ยังว่างอยู่ใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริง มาหาเกตที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะคะ ใหญ่กว้างขวางนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาซื้อรถมือสองนะคะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ว่าได้รถดีๆนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ เรามี warranty ให้ด้วยนะคะ หลังรับรถไปภายใน สามสิบ วันรถมีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถเอาเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ และลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ สามารถติดต่อเก๋สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ